สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับแอดอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบบ่ายนะคะแอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆตัวเลขปังๆตัวเลขเด็ดๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นที่แอดเวียงพิงค์นะคะซึ่งงวดวันที่1มิถุนายนก็ให้เข้านะคะสำหรับเลขท้าย2ตัวล่าง4554นะคะท่านผู้ชม เราก็ไปดูงวดถัดไปกันค่ะงวดวันที่16มิถุนายนนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวล่างนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ32 23 42 24 37 73 47 74 39 93 49 94 52 25 57 75 59 95 72 27 77 79และก็97นะคะท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่ตำราเรียงเบอร์นะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวบนล่างงวดประจำวันที่16มิถุนายนซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก4กับหลัก7นะคะ ตัวเลขก็มี12 13 16 17 42 43 46 47 52 53 56 57 72 73 76และก็77นะคะต่อด้วยชุด3ตัวคู่โต๊ดนะคะซึ่งก็มี813 217 543 847 452 856 273และก็176นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเสือตกถังนะคะงวดประจำวันที่16มิถุนายนซึ่งก็ให้วิ่งที่หลัก8นะคะส่วนตัวรองก็มีหลัก2กับหลัก6ค่ะตัวเลขก็มี80 81 85 87 89 20 21 25 27และ29 60 61 65 67และ69นะคะส่วนตัวเน้นบนล่างก็จะเป็นตัวที่วงกลมเอาไว้นะคะท่านผู้ชมซึ่งก็มี80 89 20 29 60แล้วก็69นะคะสำหรับตัวเน้นนะคะต่อด้วย3ตัวทองค่ะซึ่งก็มี180 181 185 187และ189ตัวเด่นก็คือ180นะคะ ต่อด้วยเลขระวัง นะคะซึ่งก็มี22 66แล้วก็88นะคะตัวเลขระวังเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดวันชัยนะคะ ซึ่งงวดวันที่ 1 มิถุนายนก็ให้เข้านะคะสำหรับเลขท้าย 2 ตัวล่าง 4554 นะคะ เราไปดูงวดต่อไปกันค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างมีหลัก 2 หลัก 4 หลัก 8 หลัก 3 และก็หลัก 5 นะคะ จับคู่กันแล้วก็ได้ตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 85 24 28 23 25 48 43 45 83 และก็ 35 นะคะท่านผู้ชม ตัวเด่นก็คือ 85 นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ เพราะว่าให้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ไปอัปเดตต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นของแม่จันนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่งก็ให้ตัวเด่นบนที่หลัก 9 นะคะ เลขท้าย 3 ตัวก็มี 984 นะคะ ตัด 2 ตัวก็ 9449 นะคะท่านผู้ชม ชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ